สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคน สวัสดีพี่น้องทั้งแฟนเพจ <coughs> หลังจากพี่น้องบรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ พี่น้องเป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆนะคะ ฝนได้ลงมาครับพี่น้อง ที่ อ่าอบตศรีฐานอำเภอวังอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับพี่น้อง ฝนได้ตกนะครับ พี่น้องบรรยากาศ ในงานนะครับพี่น้อง เลยบ่สามารถ ทำการแสดงได้พี่น้องตกตั้งแต่ ตีสองกว่าๆ จนตี จนแจ้งครับพี่น้องเบิ่ง ยังมืดยังครึ้มคือเก่าครับพี่น้อง ทีมงานแต่ละคนกะ ขึ้นลังนะพี่น้อง ทีมงานแดนเซอร์ ขึ้นลัง แต่ละคนก็ขึ้นลังครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดู หลังเวทีครับพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศหลังเวทีค่ะ ชีวิตหมอลำนะคะพี่น้อง ลำบากเลยครับพี่น้องเบิ่ง หลังจากฝนตกนะคะพี่น้องค่ะ เอาสู่เขาลูก
แม่ก็คือเป็นแดนเซอร์เช้าเป็นคอนวอย
เหรอ
ดูสภาพที่เหมือนควายเลยนี่ ควายเล่นโคลน
เออ พี่น้องเบื้องหลังเวทีครับพี่น้องเอ้ย ดำหน้าได้ได้พี่น้องเอ้ย ดำหน้าได้ได้พี่น้องเด้อ หลังเวที ดำนาได้เลย อันนี้เป็นเต้น หมอลำครับพี่น้อง เบิ่งความเสียหายของ เอ่อ หมอลำครับพี่น้อง กว่าสีแบบว่า เอามาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่มันธรรมดาเลยพี่น้อง บนเวทีสวยงามแต่ หลังเวที คนละอย่างกันได้อพี่น้อง เออทั้งมาเบิ่งทั้งพี่พี่น้อง เบิ่งทั้งพี่ค่ะ เป็นไงน้อแม่ เป็นจังได
โอ้ยบ่อยากพาก
ลำบากบ่
สำบายสำบายมาก <laughs> ถ้าย่อของท่านตั้งแต่มันร้อนตกเก็บ
<laughs> เออ
เรียบร้อยคุณหมองอยู่ อืม
แม่เลือดเฮาพี่น้องโอ้คนนี้ตอนนี้ยังลิ้นได้พี่น้อง
ลืมแต่ว่า
ยังลิ้นมากค่ะ
ใครก็มันห่อนมันแดดอยู่ดอก
อืม แต่ปานนั้นกะแต่ปานนั้นกะอึ้งออก
เปียกค่ะเออ เปียกเนาะ
อึ้งออกกบออกกับ เขาพากันไปไต่ก็ได้ได้อละเนาะอยู่หลังเวทีเฮานี่โอ้สุดยอดเลย
อ่า
ห้องละงมว่าซั่น
ไปหา เดี๋ยวเต้นขึ้นรถบ้านนี่ไปตาก
พี่น้อง
ก็ไปตากก็ได้ที่เนาะ
นี่นะครับพี่น้องชีวิตหมอลำค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ ขอกำลังใจเลยนะพี่น้องเด้อนะคะ เอาเอาไปซ้ำนี้สักก้อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าค่ะรายงานสดจากเลโซไตแฟนเพจสวัสดีค่ะ